ของตลาดอนุพันธ์นะคะ ในส่วนของราคาทองคำสปอตนะคะ ที่ดีดตัวขึ้นไปทำไฮในรอบ 2 เดือนที่ระดับ 1,325.90 เหรียญเมื่อคืนวานนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นการพักตัวลงมาอีกครั้งนะคะ โดยเช้านี้เนี่ยลงมาอยู่แถวๆระดับ 1,315 เหรียญ ทั้งนี้เนี่ยก็มองแรงกดดันมาจากการที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งรับในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัย แล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่รายงานออกมาเมื่อคืนนี้เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าการดีดตัวขึ้นของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไม่น่าจะ ดำเนินต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะ มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการย่อตัวลงมาอีกครั้ง เนื่องจากว่าถ้าดูในส่วนของตัวเลข ในภาคที่อยู่อาศัยเองเนี่ยในเรื่องของดัชนีราคาบ้านเองก็ไม่ได้สะท้อนภาพการฟื้นตัวของภาคที่อยู่อาศัยของสหรัฐอย่างแข็งแรงเช่นเดียวกับตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ นอกจากนี้เองเนี่ยคงจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขในภาคการบริการแล้วก็ตัวเลขในส่วนของยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐในคืนนี้ด้วย ซึ่งตลาดก็คาดการณ์ว่าอาจจะออกมา ทรงตัวหรือว่าลด หรืออาจจะถึงกับลดลงจากเดือนก่อนหน้าได้เหมือนกัน ขณะที่ตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ของสหรัฐ ก็มองว่าจะติดลบก็ดูแล้วเนี่ยอาจจะมีการตอบรับไปในราคาระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าลบมากกว่าที่คาดการณ์ว่าจะ หดตัวลงมา 1.8% เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะกลับมาเป็นอีกแรงหนุนต่อทิศทางของราคาทองคำให้ดีดตัวขึ้น ขณะที่ช่วงบ่ายนี้เองจะมีรายงานตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมนีก็ มองว่าตลาดคาดการณ์ในทิศทางที่เป็นบวกต่อราคาทองคำหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยในเรื่องของความเชื่อมั่นในภาคธุรกิจของเยอรมนีเนี่ยปรับตัวลดลง ในส่วนของความขัดแย้งในอิรักเองเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังคงกระตุ้นในส่วนของการเข้าถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในระยะนี้ เนื่องจากว่าสถานการณ์ก็ยังคงยืดเยื้อแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงอย่างง่ายดาย มองว่าในส่วนของราคาทองคำสปอตเองเนี่ยหลังจากที่มีการพักตัวลงมา ถ้ายังไม่หลุดระดับ 1,308 เหรียญก็ยังมีลุ้นที่จะกลับขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งก็มองเป้าหมายที่ระดับ 1,325 ถึง 1,330 เหรียญ ส่วน GFQ14 เองเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปเช่นเดียวกับราคาทองคำเป้าหมายบริเวณ 20,600 บาท แนะนำสำหรับผู้ที่เปิดสถานะลองได้ใน GFQ14 เมื่อคืนนี้ที่ระดับ 20,380 บาท ให้ถือสถานะต่อแล้วก็สถานะใหม่สามารถเข้าไปเปิดลอง GFQ14 ได้ที่ระดับ 350 บาท เพื่อรอไปทำกำไรยังเป้าหมายที่ระดับ 20,600 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนทั้งหมดที่ระดับ 20,250 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ